อ่ะ เดี๋ยวลุยต่อพี่น้อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูคูโบต้าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ไร่ละ 1,000 เหมือนเดิมพี่น้อง ในเขตไอ้มุกดาหารก็ได้ ไร่ละ 1,000 คือเก่า ค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบ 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 ปีนี้เถ้าแก่บอกว่าเอาแค่ 300 พอ ปีละ 300 300 ไร่ละ 1,000 นี่เบิ่งเอาพี่น้อง สภาพถนนหนทางตามคันไฮ่คันนา นี่เดินไปเรื่อยๆ นี่คือถ้าไม่มีไอ้อะไรนะ คันเมลกีเนาะ ถ้าไม่มีคันเมลกีเข้ามาก็ มันกะสิเกี่ยวง่ายกว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ทีนี้นี่ ไอ้คันเมลกีมา มันก็เลยมีน้ำพี่น้อง จากนาที่ไม่มีน้ำก็กลายเป็นนามีน้ำ คือจั่งนาอันนี้ก็ได้ มันแห้งไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าพายุมันเข้ามา พอพายุมันเข้ามาก็เฮ็ดให้นามันมีน้ำ แต่ก็ดีเนาะ สำหรับไอ้คูโบต้า คือต้องมีขี้ตมขี้โคลนสักหน่อยนึง เพราะว่าจังหวะเลี้ยวอะมันจะเลี้ยวง่าย เขาว่านะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง แต่ก็น่าจะจริงแหละเนาะ เพราะว่าถ้าดินมันเป็นขี้ตมขี้โคลนจักหน่อยนึงเนี่ยมันจะเลี้ยวง่าย จังหวะการบิดการเลี้ยวของล้อมันเป็นตีนตะขาบเนาะ มันก็เลี้ยวง่าย เขาว่านะ แต่ก็ไม่รู้ยังไง แต่ดูทรงก็น่าจะใช่นั่นแหละ มันขี้ตมขี้โคลนก็เปรียบเสมือนสารหล่อลื่นเนาะ สารหล่อลื่น เดี๋ยวตามกันดูเรื่อยๆ พี่น้อง ดูเรื่อยๆ ว่าไร่ละ 1,000 แถวบ้านผมเนี่ย มันเป็นอะไร มันจะคุ้มไหม <laughs> บ่แม่นแต่ละปีมานี่หาเงินให้แต่ค่ารถเกี่ยวอะพี่น้อง <laughs> เนาะ เดี๋ยวดู ขึ้นคันนาเนาะ คันนาสูงๆ พี่น้อง มีแต่คันนาสูงๆ เท่านั้นเลย เนาะ ไปแล้ว ลงไปแล้ว เกี่ยวริมก่อน เอาไปแล้ว มีพนักงานเก็บด้วย โอ้ นี่สบายพี่น้องนี่ พนักงานเก็บเหรอ เอาพนักงานเก็บด้วย โอ้ เจ้าของนาไม่ต้องทำอะไรพี่น้อง มีพนักงานเก็บให้พร้อม แซงซ้ายแซงขวา แฮงเห็นกล้องแฮงเร็วพี่น้อง ยิ่งเห็นกล้องยิ่งไว โอ้ เร็วดีอยู่ได้เลยพี่น้อง คือว่าเนาะ คือข้าวตั้ง ด่วนข้าวตั้ง แทงเสียบ แทงเสียบ สบายเด้พี่น้อง เจ้าของนานี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยเจ้าของนา เจ้าของนารอข้าวอย่างเดียว เพราะว่ามีพนักงานเก็บพร้อม แทงเสียบทำมุมอีก เหมือนเดิมพี่น้อง มาตรฐาน รถเกี่ยวทั่วไป ก็ต้องเก็บฮิมคันนาก่อนเนาะ เกี่ยวริมคันนาก่อน เลาะแดนก่อน เพื่อที่จะถ้ามีข้าวตกหล่นเนี่ยก็จะได้เก็บทัน อันนี้นี่ ด่วนข้าวตั้งพี่น้อง ด่วนข้าวตั้ง ไม่ใช่ด่วนข้าวล้ม <laughs> เนาะ <laughs> นี่มีแต่ข้าวตั้งพี่น้อง มีแต่ข้าวตั้งเท่านั้นเลย ฝั่งนี้ก็คือกันนี่ แถมยังเป็นนาดำอีกต่างหากพี่น้อง ข้าวก็บางๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ข้าวตั้งอย่างเดียว ไม่ค่อยมีข้าวนอน เพราะว่าส่วนมากอะแถวบ้านผมนี่ ส่วนมากสิเป็นนาดำพี่น้อง จะเป็นนาดำ มันก็เลยข้าวมันก็เลยไม่ค่อยล้มเท่าไหร่ ข้าวก็บางด้วย โอ้ อันนี้นาไม่ใช่นาสี่เหลี่ยมเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นนาแปดเหลี่ยมแล้วมั้งนี่ โอ้ แหกซ้ายแหกขวาแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นนาแปดเหลี่ยมพี่น้อง แต่ว่าจะตามเข้าไปก็มันบ่มีคันนาพี่น้องเอ้ย พุ้นแหกเข้าไปแล้วนี่ มันเป็นนาทรงอะไรไม่รู้นี่ โอ้ พุ้นนะ เป็นนา <laughs> เป็นนาทรงเลย เป็นนาทรงไม่มีทรง โอ้ เดินตามคันนา นี่ข้าวก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ เบิ่งเอา นี่ ความหนาความบาง ฮวงน้อยฮวงใหญ่ก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่ เร็วขนาด คือคูโบต้านี่ ถ้าเป็นข้าวยืน ถ้าเป็นข้าวยืนนี่สิเร็ว ข้าวยืน ข้าวบาง เร็วพี่น้อง แต่ถ้าไปเจอไอ้ข้าวล้ม หรือว่าข้าวนอนนี่ เรียบร้อย ไปบ่เป็นพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากก็รถแถวบ้านผมนี่จะไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากมายพี่น้อง บ่ค่อยได้แต่งอิหยังมากมาย ก็เนื่องด้วยไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรพี่น้อง ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่ารถมันไม่ค่อยมี ช้ายังไงก็ต้องรอ ไอ้หยังประมาณนั้น คู่แข่งน้อยเนาะ นี่ อันนี้ก็น่าจะปาไปเกือบจะ 100 ไร่แล้วมั้งนี่ ปีนี้เปิดฤดูกาลมาได้ 3 4 5 6 วัน งวบ เกลี้ยงอ้อยลอย เอาแทงคืนไป แทงมาแล้วก็แทงไป <laughs> โอเคพี่น้อง ประมาณนี้ ดูกันเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สำหรับไปไร่ละ 1,000 ไร่ละ 1,000 ข้าวยืนพี่น้องเอ้ย ข้าวยืนทางมุกดาหารเนี่ย อันนี้นี่น่าจะเป็นคิวต่อไปแล้วมั้งนี่ เนี่ยคิวต่อไป เขานาบข้าวไว้รอเรียบร้อยนี่ โอ้ย แบบนี้เนี่ยรถเกี่ยวมักพี่น้อง นี่นาบข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนี่ คิวต่อไปแล้วมั้งนี่ โอเค ประมาณนี้ครับผม